เก็บในหมกม่วงหิมพานต์เด้อจ้า งัวก็มาซอยเก็บ ข้างในออกมาแล้วข้างในออกมาเด้อ ข้างในออกมาแล้ว อึ๊บ งัวมาซอยเก็บในบักม่วงหิมพานต์แต่เหยียบหัว ข้างในออกให้พร้อม <laughs> ถ้าได้กี่ลูกแล้วรอด มึงเด้อจ้ะแล้วเพิ่นสิคายในออกมาให้เฮา น่ะ เฮาก็เก็บเอาแบบนี้ <laughs> เฮ็ดง่ายๆเลยเด้อจ้ะ มายืนขาสองตัวขาต่อยลงไป นี่ ได้หลายแล้วเด้อจ้ะ ยังยืนถาอีก ตัวน้อยเพิ่นก็จะเป็นคนกินตัวในเพิ่นก็จะคายออกมาให้เฮา น่ะ <laughs> พี่รอด ได้อีกยัง <laughs> ผมจะคว่ำคัก เตี้ยเตี้ย เตี้ย เตี้ย ย่างนำเจ้าของเลยด่ะ ถ้าเจ้าของต่อยให้ น่ะ
มาพี่รอดมาพี่
เจ้าของเป็นผู้ต่อยในให้เฮาเนาะจ้ะบ่ต้องร้อนร้อนให้มันยากมันก็จะคายเม็ดออกมาให้เฮา
งัวก็จะเป็นผู้ เก็บ
กินบ่ถึกเลยหลายหน่วยหลายเตี้ยลงมาเตี้ย เตี้ยมาเตี้ยไว้ เตี้ยมาเก็บแล้ว นี่ มาเตี้ยเตี้ยมาเก็บซอยกันเร็ว เตี้ยเก็บซอยหลอดเร็ว เก็บเก็บ น่ะ ได้บ่ เตี้ยได้บ่ เดี๋ยวเก็บซอยงัวก่อนเด้อจ้า